ถ้าพูดว่าแมตช์หน้าเป็นแมตช์สุดท้าย สัปดาห์สุดท้ายของ เจ ที เมเวล่าให้สาวแนน เจ ที เมเวล่าชนะสาวเตยหัตยาน้องสาวโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ได้ไหมคะทุกคนพูดแบบนี้ได้ไหม เพราะถ้าสาวแนนแพ้สาวเตยนี่ ตุบแน่ๆค่ะ ตุบจาก final stage แน่ๆ เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอาทิตย์สุดท้ายของการแข่งขันวีลีกญี่ปุ่น ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะทุกคน แอดยังจำได้อยู่เลยนะคะทุกคนที่แอดบอกทุกคนว่าลีกญี่ปุ่นเหลืออีกหลายแมตช์เลยเป็น สิบ กว่าแมตช์เอง พอมาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่จะถึงนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสุดท้ายจริงๆก่อนที่แต่ละทีมจะเข้าสู่รอบ final เรามาฟังอันดับกันนะคะว่าอันดับจะเป็นอย่างไร จะหล่นลงแค่ไหน หรือจะเพิ่มขึ้นได้อีกไหม โอ้โห อันดับค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ณ เวลานี้นะคะ สาว เจ ที Marvelous นะคะ อยู่อันดับที่สี่ สาวเตยหัทยาบำรุงสุข โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ อยู่อันดับที่เจ็ด สาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์คุโรเบะอาควาแฟรี่อยู่อันดับที่สิบ สาวโมเมธนัชชาสุขสด โอกายาม่าซีกันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด สาวไทยทุกคนเหลือแข่งอีกนัดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน โมเมธนัชชาสุขสดสังกัดโอกายาม่าซีกันจะแข่งนัดสุดท้ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ แข่งกับอาสเตโมเวลาบ่ายสองโมงตรงค่ะ ส่วนสาวบีม สาวเตย และสาวแนน จะแข่งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นนัดสุดท้ายนะคะ บีมแข่ง เก้าโมงเช้า เตยแข่งกับแนนค่ะ เวลาบ่ายสอง เรื่องที่น่าเป็นห่วงณเวลานี้นะคะ นั่นก็คือสาว เจ ที มาเวลัสค่ะ ของแนนทัดดาวนึกแจ้ง โอ้โห ช่วงแรกๆ เจ ที ก็มาเหนือตลอดนะคะทุกคน การแข่งขันในวีลีกฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่หนึ่งมาตลอดเลยนะ เป็นที่หนึ่งแล้วค่อยๆมาเป็นที่สองในช่วงท้ายๆ และณเวลานี้อยู่ดีๆก็ตกไปเป็นอันดับที่สี่ค่ะ และสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะทำให้สาวแนนตกรอบ final stage ไปสู่ช่วงรอบ challenge ในการจัดอันดับใน ห้าถึงสิบ เนี่ย สิ่งที่น่ากลัวนั่นก็คือว่า แนนจะแข่งนัดสุดท้ายกับเตยวันอาทิตย์นี้นะคะ และแนนต้องชนะเตยให้ได้ และที่สำคัญผู้เล่นทีมอันดับที่ห้า นั่นก็คือ เอ็น อี ซี สาวโคกะ เหลือแข่งอีกตั้งสองนัดนะคะทุกคน นั่นก็คือวันเสาร์ด้วยและวันอาทิตย์ด้วย ดังนั้นพูดเลยนะคะ ถ้าอยากให้สาวแนนรั้งอันดับที่สี่ไว้แบบนี้ สาวแนนต้องชนะสาวเตยในวันอาทิตย์ และภาวนานะ ให้ เอ็น อี ซี สาวโคกะเนี่ย แพ้สองนัดรวดเลยในวันเสาร์อาทิตย์ที่ เอ็น อี ซี จะเจอ เพราะถ้า เอ็น อี ซี ชนะเพียงแค่ทีมใดทีมหนึ่งเท่านั้น เอ็น อี ซี ก็จะขึ้นไปแทน เจ ที m e r v e l o u s ของแนนทัดดาวทันทีค่ะ โอ้โห เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกับ เจ ที m e r v e l o u s คะเนี่ย เป็นจ่าฝูงอันดับหนึ่งมาตลอด พอมาในช่วงแข่งที่จะแบบจัดอันดับในการจะเข้าสู่รอบ final อะไรต่างๆนานาโอ้ เจ ที m e r v e l o u s ดันอันดับตกนะคะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆกับ เจ ที เออ พักหลังนี้ เจ ที ค่อนข้างที่จะแปลกนะคะทุกคน แต่ดูฟอร์ม เจ ที ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะค่ะ เหมือนมันเล่นมาติดต่อกันยาวนานซะเหลือเกินใช่ไหมคะสำหรับวีลีกญี่ปุ่น นักกีฬาก็ค่อนข้างล้าเป็นธรรมดาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันอาทิตย์สุดท้ายแล้วจะไปรอบ Final Stage ไปรอบ Challenge กันแล้วนะคะ โอ้โห ยังไงก็เสาร์อาทิตย์นี้เป็นกำลังใจให้สาวไทยจริงๆค่ะ แมตช์สุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายแล้วของวีลีกญี่ปุ่น ไม่รู้ใครจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใกล้กลับบ้าน ใกล้กลับประเทศไทยกันเต็มทีแล้วค่ะทุกคน เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้สาวไทยชนะกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก็ต้องมีคู่หนึ่งเพราะสาวแนนแข่งกับสาวเตย เอาใครชนะดีคะ ให้สาวแนนชนะได้ไหมคะทุกคน จะได้อยู่อันดับที่สี่คงไว้ในรอบ final และให้ เอ็น อี ซี โคกะ แพ้สองนัดที่จะแข่งเหมือนกัน โอ้ จะเป็นไปได้ไหมคะทุกคน อ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ เจ ที m e r v e l o u s เกิดอะไรขึ้น แล้วใครจะไต่อันดับขึ้นไปอีก เตยจะอันดับขึ้นไปมากกว่านี้ไหม บีมจะขึ้นไปได้อีกไหม โมเมจะทันขึ้นไปรอบ challenge ได้ไหม แฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ